ที่สองนะ ต่อต่อ ตาเขาคงเหลืออด เขาอดอดกลั้นมานานแล้ว ด้วยความที่เป็นพ่อ ลูกโดนกระทำมากๆ แกก็อยากออกไปปกป้อง แต่พอไปทะเลาะกัน เป็นไง แต่ก่อนนะทะเลาะครั้งแรกอะ ลูกๆอัดคลิปเสียง อัดคลิปเสียงไว้ ตาเอาคืนมั่งเป็นไง รู้ทั้งโลก ว่าเกิดอะไรขึ้น ยิ่งไปดูกิริยายายนะ ถามว่าแกก็ทำไปงั้นแหละ ด้วยความที่แบบ อยากเอาชนะ ทำท่าทางทำนู่นทำนี่ มึงบอกเลย แล้วพูดก็มา มึงไปกินขี้บักพลอีแตนเหรอ อืม มันสมควรพูดไหมคำคนเป็นแม่นะ ไม่พูดจะดีกว่า นิ่งเสียจะดีกว่า ตาจะขึ้นจะโวยวายอะไรก็ปล่อยแก แกได้ปลดปล่อย อืม บ่งบอกให้ออกเลยว่ายายไม่เคย ไม่เคยรัก ไม่เคยรักลุงพลป้าแตน ไม่แปลกใจหรอกที่ป้าแตนไป อยู่กับยาย ตามที่ดูคลิปป้าแตนมาเนาะ ป้าแตนเนี่ย โดนยายกล่อมเกลาด้วย ศีลและธรรม ยายพาพาเข้าวัดนะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นก็คือสี่คนนั่นแหละ แต่ป้าแตนไม่ใช่ ป้าแตนยังรู้ผิดรู้ถูก ที่ไม่อยากออกมาต่อว่าพี่น้องก็คือป้าแตนพูดเสมอก็คือคนในครอบครัว น้องอยากด่าด่าไป ด่าแล้วก็ได้เงิน แต่หารู้ไหมการที่คุณทำคอนเทนต์อย่างนั้นขึ้นมาทุกวันทุกวันนะ ทำให้ เอฟ ซี เห็นตัวตน จริงๆ ถ้าเมื่อวานไม่มีไลฟ์สดของตานะ พี่อ้อยคิดว่า น้องผู้หญิงสองคนน่ะ น่าจะจัด น่าจะพูดเยอะกว่านั้นนะพอดีมีกล้อง มีสื่อ ก็เลยพูดน้อยหน่อย แทนที่คนเป็นลูกน่ะ จะบอกพ่อกับแม่ว่าค่อยๆคุยกัน อย่าพูดดัง ยิ่งพ่อไลฟ์สดอยู่ หรืออัดคลิปอยู่ คงไม่คิดสิว่าตาจะเอามาลง แกก็คงอัดอั้นใจนานแล้ว โอ้ ถ้าไม่มี ไม่มี การอัดคลิปหรือไลฟ์สดนะ เชื่อไหม พี่อ้อยเชื่อเพราะว่า ดูจากปากนะ ดูจากปากแม่น้องอะ เขาปากดี ปาก ปาก เหมือนกับเขาอ่าน โต้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่เวลา เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ใน ไม่ถูกใจเขา เขาจะโต้ตอบทันทีเลย แค่เนี้ย หลักวิชาการในการอ่านคอมเมนต์น่ะ จริงๆนะ ไม่ต้องไปอ่านออกสื่อหมดหรอก อ่านในใจ อันไหนโต้ตอบได้ก็โต้ตอบ อันไหนโต้ตอบไม่ได้ หรือไม่อยากเป็นประเด็นก็เงียบไปซะ เอาจริงนะ แต่ที่นี้ <coughs> สามคนจัด ยิ่งน้อง น้องไอ้สองบักหนูผีนะ มาไล่ด่าพี่สาวกับพี่เขยกับพ่อตัวเอง นรกจะกินกระบาลมัน ถ้ามันแน่จริงอ่ะ มันไล่ YouTube เลิกทำ YouTube สิมึง เพราะว่าช่อง YouTube มึงหาสาระ เนื้อหาสาระไม่ได้เลย มีแต่ความเหี้ย ด่าคนอื่นไม่เท่าไหร่ เสือกไปนำพาคนข้างนอก เข้ามาด่า เข้ามาร้องเรียนพี่ตัวเอง ถ้าคนในถามว่าอย่างอีหยาดเยิ้มอ่ะ <coughs> ไม่มีใครไปให้ข้อมูลนะ มันจะทำไหม อีนั่นก็อีสัตว์นรกมาเกิดเหมือนกัน ไม่เปรียบเทียบเป็นมนุษย์ สัตว์นรกเดรัจฉานอีกต่างหาก กูไม่รู้ว่ากู ไลฟ์กูจะ คลิปกูจะติดเหลืองติดอะไร ช่างแม่งเถอะ มันเหลืออดเหลือทนจริงๆ ถามว่ากูก็ไม่ดีดีเด่นหรอก แต่กูไม่ใช่คนเลวแบบพวกนั้น จิตใต้สำนึกของกูยังมีอยู่
ยายอ้อยมีน้ำปลาไหม ขวดไว้ไหน
นั่นแหละ ตั้งไว้นั่นแหละ คนเราเกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีเนาะ น่าจะแยกแยะได้วะ ถามว่าพี่ พี่อ้อยก็ พี่อ้อยก็ดูออก ออกดูว่า มันแยกแยะได้ แต่ความอิจฉาล้วนๆเลยของบักหนูผีนะ ยิ่งเห็นพี่สาวมันได้ดีนะ ยิ่งด่าเขา เขายิ่งเจริญ เป็นยังไง คำสาบานน่ะ เอาสาบานของลุงพลน่ะ มันเริ่มแล้ว ยิ่งมามีข่าวทะเลาะกันเมื่อวานเนี่ย ทั้งโลกรู้เลย ความอิจฉาเป็นเหตุล้วนๆ ก็อย่างคนพูดแหละ ครอบครัวเนี้ย ใครจะได้ดีเกินกันไม่ได้ ดูจากการกระทำ ดูเขาสิ ดูเราสิ จำได้ไหม ถ้าอยู่ใกล้ๆจะยกตูดตาชาญดมเลย ขอบคุณ ขอบคุณป้าแตนยังมีพ่อ ที่ยังมีจิตใจ อันดีงาม แล้วก็ทำตัวเป็นกลาง ปกป้อง ตาไม่ ตาไม่ได้หลับหูหลับตาปกป้องลูกนะ ตาก็ทำคลิป สอบถามไปทางหน่วยงาน ตาเขาเนี่ยเคยเป็นผู้นำมาก่อนเขาจะรู้ ความคิดตายังยังดีกว่าความคิดของตาไม่รู้ตาจบปสี่หรือปหกนะ แต่ความรู้ดีความคิดดีดีกว่าคนจบปริญญาอย่างลูก ไอ้เหี้ย ซื้อมาเปล่าไม่รู้อย่างนาทีพูดนั่นแหละ ชิบหาย แม่ถ้าเป็นพี่อ้อยนะพี่อ้อยว่าถ้ามีน้องเหี้ยอย่างเงี้ยพี่อ้อยกลัว กลัวจะอดจัดมันไม่ได้ แต่มันก็จัดไม่ได้เนาะ เพราะเขาจ้องอยู่ จ้องจะให้ลุงพลโดนอดอดทนอดกั้นไม่ไหวลงมือ จะได้ถอนประกันอืม แต่ลุงเขามี background ดีมีคนให้กำลังใจทั่วโลก เอฟ ซี ทั่วโลกเมื่อคืนลุงเนี่ยเหลืออดจริงๆลุงถึงขึ้นไลฟ์สด มันโดนข่มเหงเกินไป หาว่าคนที่อื่นนู่นนี่ แม่พูดมาได้ พวกมึงมันจน คนมันจนอืม คนเราอ่ะมันมันเอาค่าของความจนความรวยเหรอมาวัดกันเนี่ย จนรวยถ้าอยู่ด้วยกัน คุยกันได้ทุกอย่างมันปัญหามันไม่เกิด ถ้าพี่น้องหันหน้าคุยกันหรือคนในครอบครัวหันหน้าคุยกันนะ ไม่ชอบแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้นะคุยกันสิปรึกษากันสิแทนที่จะนำพาครอบครัวให้เจริญรุ่งเรือง เพราะอย่างน้อยๆอ่ะ มันก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วเราวางแผนที่ว่าเราจะเอาครอบครัวเราจะนำพาความเจริญและ ความมั่งมีมาหาสู่ครอบครัว เห็นไหมมึงเดินเข้ามาหาป้าแตน เอฟ ซี ก็ยังให้อภัยส่งนู่นส่งนี่ไปให้มึง พอผลสุดท้ายมึงก็มาแว้งกัดเขา ไอ้เห็บหมา ไอ้สัตว์นรกมาเกิดฝากไว้แค่นี้ละ ไม่มีคำจะด่าแล้วนึกไม่ออก ขอบคุณค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ